แฟนคลับโฟเซน happy ตามๆกันเลยนะ
โอ้วันนี้มีแต่ข่าวที่น่า happy ของแฟนๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกเรื่องเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ อ่ะ มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกเลยนะคะ กับมาดามทุสโซนั่นเองค่ะ เปิดตัวหุ่นขี้ผึ้งห้าหนุ่ม One Direction ให้ได้ใกล้ชิดกันเรียบร้อยแล้วค่ะ เช้ากลางวันเย็นต้องได้เห็นทุกความเคลื่อนไหวนะคะของหนุ่มๆวง One Direction ค่ะ ล่าสุดทีมข่าว True Inside ที่เกาะติดสถานการณ์อยู่หน้าโรงแรมสุโขทัยกรุงเทพนะคะ ก็รายงานว่ายังมีไทย Directioner ค่ะประมาณ ยี่สิบ ชีวิตเกาะติดสถานการณ์อยู่หน้าโรงแรม โดยยังไม่มีวี่แววว่า ห้า หนุ่มเนี่ยจะใช้ประตูทางออกหลัก เป็นเส้นทางในการออกไปเที่ยว เจอเพียงกลุ่ม backup ของวงค่ะที่เข้ามาทักทายแฟนๆในช่วงบ่ายที่ผ่านมา และในเวลาต่อมานะคะก็มีแฟนคลับบางกลุ่มเคลื่อนตัวออกจากโรงแรมเพื่อตามศิลปินในสถานที่ต่างๆ ส่วนแฟนคลับที่ยังอยู่โรงแรมก็เริ่มมีกิจกรรมน่ารักๆค่ะในการร้องเพลงของหนุ่มๆเพื่อเรียกให้พวกเขาออกมากันนั่นเองค่ะ
เมื่อกี้เจอ backup ออกมาเจอมือกีตาร์เจอแดนออกมาก็เห็นเดินออกมาแล้วก็มาพากันออกมาเซลฟี่ถ่ายรูปตรงนี้แล้วเขาก็เดินไปเขานั่งรถตุ๊กๆกลับมาก็ น่ารักมากแล้วก็เลยถามถามคนขับว่าเมื่อกี้เขาไปไหนกันมาคนขับ รถตุ๊กๆเขาก็บอกว่าไปสวนพลู
ไปเดินเดินดูที่ท่าพระจันทร์ค่ะ แต่ก็ไม่ได้เจอค่ะ
ไม่เดินอะลุกลี้ลุกลนมากทีนี้ก็เห็นรูปมีคนถ่ายได้ก็เลยแบบพอเห็นปุ๊บก็แบบแท็กซี่แท็กซี่ไปเลยวิ่งไปเลยแล้วก็แบบพอไปถึงก็เฟลไม่เจออีกแล้ว
It's gotta be you. Only you. It's got to be you.
ด้านแฟนคลับที่ไปเฝ้ารอที่ราชมังคลากีฬาสถานตั้งแต่เที่ยงก็ถูกบอดี้การ์ดกันออกมาจากโดมนะคะที่จัดงานซึ่งทางทีมข่าวได้มีโอกาสเดินเข้าไปพูดคุยกับบอดี้การ์ดซึ่งได้ข้อมูลว่าการ์ดสิบคนที่เห็นนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการ์ดทั้งหมดเท่านั้นค่ะพรุ่งนี้จะมีการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดมากกว่านี้และช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาก็มีพื้นมีการเคลียร์พื้นที่นะคะให้เร็วที่สุดเพื่อให้ศิลปินมา blocking ในช่วงกลางคืนซึ่งก็ยังไม่ได้รับการยืนยันที่แน่นอนในเรื่องนี้ว่าพวกเขาจะมาจริงๆ
เอ่อมาตั้งแต่เที่ยงอะ
และจะมาถึงเมื่อไหร่ค่ะ
เวทีก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็กาดหนาแน่นมาก
เขาก็พูด
พูดดี
คือคนไทยพูดดีคนไทยเขาพูดดีค่ะ
น้อง เออใช่
แต่ว่าคือการ์ดฝรั่งเขาจะดุมาก
กาดไทยเราเขาบอกว่ามาบริเวณเนี้ย ก็รถตู้ ก็จอดตรงนั้นแหละ ไม่รู้ว่าจะได้เจอตัวหรือเปล่า แต่ก็น่าจะได้ยินเสียงอะค่ะ
ต่างจากอีกฟากหนึ่งของกรุงเทพค่ะกับสยาม Discovery นะคะที่เปิดโอกาสให้แฟนคลับได้แชร์รูปกับ ห้า หนุ่มเป็นครั้งแรกค่ะ แต่ไม่ใช่แบบตัวเป็นๆนะคะ เพราะพวกเขามาในรูปแบบหุ่นจำลองของพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งมาดามทุสโซนั่นเอง ที่เนรมิตทั้ง ห้า หนุ่มค่ะมาให้ได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิด พร้อมกับกิจกรรมลุ้นของรางวัลสุดพิเศษที่มีให้แค่ไทย Directioner เท่านั้นค่ะ
แอบดูก่อนนะบัตรแพงด้วยอ่ะ โอ้โห ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวเราถ่ายภาพด้วยอ่ะอีกหนึ่งคน
เราใช้เวลาล่วงหน้าเป็นปีๆในการเตรียมงานจากทีมทีมทีมสตูดิโอที่ลอนดอนนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเกิดสักสองปีมาแล้ว ตั้งแต่การ approach จนกว่าจะปั้นเสร็จนะครับ
หุ่นที่เป็นบอยแบนด์เนี่ยมันยากกว่า
ยากในแง่ของการที่จะต้องเลือกลุคที่เหมาะสมนะฮะแล้วก็จะอยู่ได้นาน แต่ว่าในมาตรฐานของการปั้นเนี่ยไม่ได้ยากไปกว่าเดิมนะครับ เป็นมาตรฐานเดิม
Direction เองแต่ละคนเขาจะมี character ที่ค่อนข้างแตกต่างกัน เรามีวิธีการดึง character เขามายังไงบ้าง
อันนี้เอ่อเป็นประสบการณ์ของมาดามทุสโซที่ลอนดอน เพราะฉะนั้นในในการ agree กันในเรื่องของการเลือกลุคเลือกอะไรเนี่ยมันมีมาตรฐานที่ที่เป็นตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับ
หุ่นขี้ผึ้ง One Direction จะอยู่ให้ทุกคนได้สัมผัสกันยาวนานถึง สาม เดือนที่มาดามทุสโซชั้น หก สยาม Discovery ค่ะ
ค่ะ โอ้โห ใครที่เป็นแฟนๆ ก็ไปติดตามกันได้นะคะ ที่สยาม Discovery นั่นเองค่ะ
ค่ะ ไม่ได้เจอตัวจริงก็ไปถ่ายรูปกับหุ่นที่ใกล้เคียงตัวจริงมากก็ยังดีนะคะ
อืม